ก็ไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรบางทีเนี่ย10 กว่าปียังก็เป็นแบบเหมือนมะขามเปียกนะฮะ
คือยังไม่ได้เป็นกระดูกยังเป็นฉ่ำๆอะไรเงี้ย
ครับยังเป็นฉ่ำๆยังติดเนื้อกระดูก อาจารย์ทองหรือนางฟ้าหรือกุมารทองเนี่ย
ครับ
สภาพก็ต้องสมบูรณ์
ครับ
แขนขาอะไรต้องอยู่ครบแห้งเหมือนเป็นหินเนื้อจะหุ้มกระดูก
เคยเจอเรื่องเหลือเชื่ออะไรในพิธีล้างป่าช้าบ้างไหมพี่
เรื่องเหลือเชื่อมันมีแบบดึงขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอยากขึ้นมา
พิธีเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าคือหนึ่งในพิธีกรรมตามความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนที่สืบทอดต่อกันมาร่วมร้อยปี เป็นพิธีกรรมที่เชื่อกันว่าการช่วยเหลือส่งดวงวิญญาณเพื่อนมนุษย์ไร้ญาติขาดมิตรให้ไปสู่สุคติจะทำให้ได้บุญและยังแฝงด้วยกุศโลบายสอนคนให้เห็นสัจธรรมของชีวิตที่ไม่แน่นอนโดยครั้งนี้เราได้เดินทางไปที่งานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าครั้งที่ 3 โดยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร ณ ประรำพิธีวัดเจษฏารามพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร สนับสนุนโดย บริษัทไซไลน์วิศวกรรม 2002 จำกัด ผู้นำด้านระบบไฟฟ้า จำหน่ายติดตั้งบำรุงรักษาเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ตู้ MBD หม้อแปลงไฟฟ้าและบริการหลังการขายด้วยวิศวกรมืออาชีพ SL Con รับก่อสร้างและออกแบบโรงงานโกดัง สร้างคลังสินค้าให้บริการด้วยคุณภาพและมาตรฐานด้วยราคามิตรภาพทำให้ลูกค้ามั่นใจทุกโครงสร้างทุกการออกแบบ บริหารดำเนินงานโดยทีมวิศวกรสถาปนิกที่มีประสบการณ์
สวัสดีครับพี่ต่อเมื่อเช้าผมไปร่วมงานที่ประลัมพิธีมาแล้วครับพี่ต่อแต่ว่า
สวัสดีครับ ครับผม ครับ ยินดีครับ
มาเจอพี่ต่อที่นี่ต้องถามพี่ต่อก่อนเลยว่าทำไมเราต้องมีการล้างป่าช้าครับ
ครับ ก็คือเรื่องการของทางมูลนิธิคือเก็บศพไร้ญาตินะครับตามข้อบังคับของมูลนิธิผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ทราบว่าที่ไหนที่ไหน
ครับ อ
นะก็เราก็เลยืทำสุสานมาเพื่อเป็นที่พักถ้าเกิดมีญาติญาติเขาอาจไปเป็นที่ติดต่ออะไรได้
ม ครับ ครับ
นะครับการล้างป่าช้าเนี่ยมันคือด้วย มันเป็นด้วยอายุความของกฎหมายนะครับเป็นผู้สูญหายและทางมูลนิธิสุสานของเราศพมันก็มากขึ้น
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
มากขึ้น10 ปี
อือฮะ
เราก็ทำพิธีล้างป่าช้าตรงนี้เกิดขึ้นครับ
แสดงว่าพวกนี้คือศพไร้ญาติทั้งหมดเลย
ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นล้างป่าช้าครั้งที่
ครั้งที่ 3
3นะครับ ครั้งที่1เป็นวัดตึกมหาชัยยาราม
วัดตึกครับผม
นะครับครั้งที่2ปี
ครับ
2552 เป็นวัดโกกา
ครับผม
แล้วก็ครั้งที่3จริงๆแล้วเมื่อจะเริ่มต้นเมื่อตอนปี 2564แต่ด้วยสถานการณ์โควิด
ครับผม อา
นะครับเราก็เลยต้องเลื่อนมาปี 2566 วัดเจษฏารามพระอารามหลวงครับ
พี่ต่อล้างป่าช้านี่เราไม่ได้ทำทุกปีใช่ไหมครับนี่
ไม่ใช่ครับ
โอ้โฮตั้ง10กว่าปีเนาะ
ใช่ครับอย่างน้อยๆ10 ปีขึ้นครับเนื่องด้วยเรื่องกฎหมาย
อา อือฮึ
นะครับแล้วก็ด้วยสภาพของศพอะไรเงี้ยไม่สดไม่อะไรเงี้ยขึ้นมา
พูดง่ายๆก็คือให้ศพแห้งก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เคยขุดขึ้นมาแล้วแบบมีแบบที่ยังไม่
ถูกครับ ถูกครับถูกครับ ก็มีมันเป็นด้วยธรรมชาตินะครับตรงนี้
อา
ก็ไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรบางทีเนี่ย10 กว่าปียังก็เป็นแบบเหมือนมะขามเปียกเราก็ไม่สามารถรู้ได้ฮะ
คือยังไม่ได้เป็นกระดูกยังเป็นฉ่ำๆอะไรเงี้ยเหรอ
ครับยังเป็นฉ่ำๆยังติดเนื้อกระดูก เราก็เพียงแต่ทำความสะอาด
อา ครับ
รูดเนื้อออกอะไรออกแล้วก็นำกระดูกกลับสู่ประลัมพิธีเพื่อประกอบพิธี
อา
สวดพระอภิธรรม
โอเค
ต่อไปครับผม
แล้วผมเห็นว่ามีอะไรนะเขาเรียกอาจารย์ทองเหรอพี่กับนางฟ้าเหรอคืออะไร
อาจารย์ทองก็คือไม่เน่าไม่เปื่อยก็คือเป็นสภาพแห้งไปเองแห้งไปเองแต่คืออาจารย์ทองหรือนางฟ้าหรือกุมารทองเนี่ย
อ๋อ ครับ
สภาพก็ต้องสมบูรณ์
ครับ
แขนขาอะไรต้องอยู่ครบนิ้วมือนิ้วเท้าอะไรอยู่ครบเหมือนมันเป็นหินเลย
ครับ
นะครับแห้งเหมือนเป็นหินเนื้อจะหุ้มกระดูก
ต่ออยู่ทั้งตัวด้วยไม่มีส่วนใดส่วนใดหลุดอา
ถูกครับ ยังสมบูรณ์หมดใช่ครับส่วนใดหลุดก็เราก็ไม่ถือว่าเป็นตรงนั้นขึ้นมา
พอเราเจอมาแล้วเราไปทำอะไรต่อครับพี่
คือเราก็มาใส่ตู้เพื่อให้คนมาชมนะเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์
ใส่ อา ครับ
ที่พิเศษเกิดขึ้นถูกไหมครับเราก็ใส่ตู้กระจกไว้แล้วก็สวดอภิธรรมปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม อือฮึอืม
บางท่านก็มาขอโชคลาภอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอา
นะครับ ด้วยเหมือนกับ วาสนาของเขาร่างของเขาเหมือนกลายเป็นเหมือนกายทิพย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นืแห้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาครับตรงนี้นะครับ
อะฮะ อ ม ครับ โอเคแล้วสุดท้ายเราต้องเอาเขาไปเผาไหมพี่
เผาหมดทุกอย่างครับ
เหมือนกัน
ใช่ครับกระดูกที่เรานำขึ้นมาอะไรขึ้นมาเราทำความสะอาดเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็มาอยู่แยกห้องเป็นชายห้องหญิง
ครับ อืม
นะครับ แยกห้อง
ครับ
นะครับเราจะไม่อยู่รวมปนและถึงวันนั้นเวลานั้นขึ้นมาที่องค์หุกโจ้ที่เป็นประธาน
ครับ ครับ
ในการประกอบงานพิธีนะครับเป็นเทพเจ้าจะมีออกบอกกำหนดการออกมาว่าวันนี้จะทำอะไรวันนี้ทำอะไรต่อไป
อือฮึ อย่างเช่นวันนี้จะขุดกี่หลุมกี่หลุมอะไรเงี้ยเหรอพี่
ถ้ามีบัญชามาก็คือเจกีจะเป็นมือทรงข้างขวา
อ๋อ
ไม้กีจะมี2อัน
ที่เราเห็นเป็นเหมือนไม้งามอย่างงี้ใช่ไหมพี่
2 คนถูกครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ข้างหนึ่งจะถือกระบี่ข้างหนึ่งจะถือธงกับเสียงหกถือแส้
อ๋อ
นะครับ เป็นร่างสองร่างก็เปรียบเสมือนว่าการทำงานเนี่ยก็คือให้มีความร่วมมือร่วมใจ
แล้วไม้ทรงนี้ทำมาจากไม้อะไรครับพี่
นะครับ ไม้จะเป็นไม้ทับทิมหรือไม้หลิวครับ
อ๋อ
ไม้หลิว
อะไรก็ได้สองอย่างนี้แสดงว่าพิธีล้างป่าช้าก็คือต้องเป็นองค์ซักบ้อเซียนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับจะเป็นประธานเป็นหลักครับ
อื ม เป็นประธาน
ใช่ครับใช่
ครับผม
ก็จะมีในส่วนของปอเต็กตึงอาจจะเป็นของโป๊ยเซียนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของทางสายผงไร้
ครับ อ๋อ ครับ
สมาคมผงเลี้ยงแห่งประเทศไทย
อือฮึ
นะครับก็จะเป็นองค์ฮ้อเฮี๊ยฮุ้นฮุดโจ้นี่ครับ
อ๋อ
นะ
โอเคเรียกไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่บางที่เนาะโอเค
ครับ ไม่เหมือนกันครับ ใช่ครับเรียกไม่เหมือนกันครับ
ครับพี่แต่ก็คือองค์เดียวกัน
บางท่านจะเรียกเซี้ยโจ้บางท่านขึ้นมาอย่างศิษย์เก่าๆเลยอย่างเงี้ยเก่าผู้แก่อะไรเนี่ยท่านจะเรียกว่าฮุกโจ้
แล้วตอนที่ไปขุดเนี่ยครับท่านต้องไปชี้จุดด้วยเหรอครับแล้วเราปักธงเหรอครับพี่
ครับใช่ ใช่ครับพอท่าน ชี้จุดตรงนั้นไปนะฮะก็จะมีลูกศิษย์เนี่ยจะถือธงแดง
ครับ
นะฮะ ธงแดงเนี่ยจะปักตามหลุมนั่น
อ๋อ
นะครับการที่ปักหลุมนั่นเสร็จเราก็คือเหมือนกับให้เกียรติตรงนี้ขึ้นมานะให้เกียรติขึ้นมาเสร็จเราก็จะเปิดหน้าดิน3ครั้งแล้วถึงจะเอาธงแดง
ครับ อ๋อ
เกิดขึ้นครับจะมีคนเสี่ยงทายอีกครั้งหนึ่งนะเสี่ยงทายคือเรียกเราตัวในการเสี่ยงทายขึ้นมาว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือว่าอวัยวะของท่านหรือชิ้นส่วนของท่านเนี่ยเราเก็บขึ้นมาครบหรือยัง
ครับ ครับ ครบไหมอ๋อ
ครับจะเป็นการเสี่ยงทายขึ้นมา
พี่ต่อครับแล้วทำไมพิธีล้างป่าช้าต้องจัด49วันครับ
ในเรื่องของช่วงเวลา
ครับ
ที่ว่าเหล่าสมาคมเนี่ย
ครับ
มันมีหลายองค์กร
ครับผม
จำนวนหนึ่งและส่วนงานภายในเนี่ยมันมีเยอะอีกมากทั้งรายละเอียดมีทั้งออกโปรดดวงวิญญาณแล้วก็มี
อ๋อ
ทำให้กับพวกเหล่าเจ๊กเหล่าแปะหรือหอยตีกงแล้วก็ทำให้กับประชาชนที่มาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้ด้วยครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม อืม แล้วสำหรับผู้ที่อยากมาร่วมงานเนี่ยครับมาร่วมได้ทุกคนเลยไหมครับ
มาร่วมได้หมดครับทั้งเพศชายเพศหญิง ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสเนี่ยได้หมดสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็มองเหมือนกับเป็นเพื่อนมนุษย์
อือฮึ
เพียงแต่เขาไม่มีโอกาส
อืม
ใครที่มาทำเรามีโอกาสเราก็ทำให้ดีที่สุดครั้งนี้ครับ
อืมก่อนที่มาเนี่ยครับเราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างครับพี่
ก็การทำงานตรงนี้มันเป็นของ ทางด้านสัตว์มืด
ครับผม
นะเราก็อยากให้มันเราด้วยความบริสุทธิ์เรามาทานเจบริสุทธิ์แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ครับ ครับผม
นะครับเรามีใจเรามีศรัทธา
อืม
ก็อยากให้ทานเจสักหน่อยนะครับ
แค่นั้นครับผมเมื่อเช้าที่ผมไปร่วมงานที่ประรำพิธีเนี่ยเขามีแจกฮูสีเหลืองๆมาให้ด้วยฮูคืออะไรครับพี่ต่อ
ครับผม ครับ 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 หูมันก็คือเปรียบเสมือนเป็นผ้ายัน
ครับผม
นะครับเป็นผ้ายันขององค์ท่าน
ไว้กัน
ครับ
สิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยพี่อ๋
ก็สิ่งไม่ดีสิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะนะฮะ
อก็คือก่อนที่เราจะเข้ามาที่สุสานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ส่วนในเรื่องฮูเนี่ยเราไม่ได้ทำได้ตลอด
ครับ
มันต้องเปิดป่าช้า
อ๋อ
พรุ่งนี้เราจะเปิดป่าช้าฮูนี่เราถึงจะทำได้
อ๋อ
และหลังจากปิดป่าช้าไปแล้วฮูนี่เราก็ทำไม่ได้เพราะว่าฮูเป็นไคบอซัว
ครับ
ฮูจะเรียกว่าไคบอซัวก็คือผ้ายันเนี่ยแหละคือเราปิดป่าช้าแล้วเราไม่สามารถเพราะว่าในป่าช้าแล้วเราไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ทำไม่ได้แล้ว อ๋อ
มันเป็นพิธีภายใน
แล้วเราเก็บไว้ใช้ได้ตลอดไหมครับ
ได้ครับจับไว้ได้ตลอดส่วนมากก็คนที่จะมาว่าในเรื่องของการเดินทาง
ครับ
หรือไปร่วมงานศพอะไรอย่างเงี้ยก็ฮูมันมาจากล้างป่าช้าไงแล้วเราไปงานศพเหมือนผีพึ่ง
อ๋อ อ๋อ อืมอา
ผีประมาณนี้ครับเราแก้กันใช่ครับใช่
ครับผมประมาณนี้ พี่ต่อครับเมื่อเช้าผมเห็นมีเขาเรียกว่าเจ๊กีหรือฮุกกีหรือเปล่าไม่รู้ที่มาเขียนรถอะครับพี่เขียนยันต์ที่รถอะครับ
ครับ ใช่ครับ ก็คือเจิมรถ เหมือนว่าโปรดประทานพรให้
อ๋อ ครับผม
ในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางอะไรอย่างงี้
ใช่ครับใช่ครับ มันเป็นขวัญกำลังใจอ่ะ
อา
คือรถเรามาหรือเราตัวเรามาและท่านเจิมให้เราอะไรเงี้ยเหมือนท่านประทานพรให้เราเราก็มีความเชื่อมั่นเกิดขึ้นถูกไหมครับตรงนี้
ครับ อือฮึ อืม ก่อนที่เราจะไปดูที่เขาขุดกันเนี่ยครับพี่ผมถามพี่ต่อนะพี่ต่อเนี่ยน่าจะล้างป่าช้ามาแล้วหลายครั้งแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เคยเจอเรื่องเหลือเชื่ออะไรในพิธีล้างป่าช้าบ้างไหมพี่
เรื่องเหลือเชื่อมันมีแบบดึงขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอยากขึ้นมา ก็ดึงขาเราอะไรเกิดขึ้น
กลางวันอย่างนี้เลยพี่ที่ขุดกันเงี้ยเหรอ
นะครับใช่ ใช่มันการดึงขาเขาอยากขึ้นก่อนเพราะมันมีด้วยจำนวนเยอะ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของร่างเนี่ยก็คือชายหญิงเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
หลังจากเสี่ยงทายมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายแต่จริงๆเขาเป็นผู้หญิงผูกโจ้เนี่ยท่านมีมาบัญชาก็ให้ไปตรวจดูอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ๋อ
ปรากฏว่าท่านก็เป็นหญิง
พี่ต่อครับขั้นตอนการล้างป่าช้านี่คือยังไงฮะหลังจากที่พี่บอกปักธงแดงแล้วก็คือ
คณะผู้แสวงบุญก็จะทำความสะอาดนะครับ
ทำความสะอาดก็คือใช้เหมือนแปรง
ครับ มาเช็ด ใช่ครับใช่ครับ
ปัดดินออกอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับพี่อ๋อเช็ดออก
ใช่ครับใช่ครับใช่ สะอาดครับเพื่อที่ไปเอากลับไปประรำพิธี
เมื่อกี้ผมเห็นพี่เขาบอกต่อยอดต่อยอดนี่คืออะไรครับพี่
คือมันเป็นเหมือนกับการเสริมบุญ
ครับ อ๋อ
เสริมโชคลาภก็ขึ้นมาเราเหมือนกับว่าเราทำบุญให้กับเขาต่อยอดนี่ขึ้นมาว่ารวมเป็นร่างแล้วเนี่ย
ครับ
เราไปมาวางตัวกันอย่างเงี้ยขึ้นมาให้เรียงของเขาให้มันเป็นลักษณะคนก็เหมือนการต่อยอด
อ๋อ ครับผม
นะฮะขึ้นมาว่าต่อยอดเนี่ยขึ้นมาว่าต่อให้เป็นรูปร่างแล้วเนี่ยก็เพื่อให้เขาร่ำรวย
ครับ อ๋อ
อะไรเงี้ยทำธุรกิจอะไรเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เลยที่เอาแบงค์มาวางเรียงเรียงอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับที่มาแหวงกันของผู้ชนะผู้แสวงบุญเข้ามาจัดการเองครับใช่ครับ
ผู้แสวงบุญ ก็คือเหมือนเราเอาแบงค์
ใช่ครับ
ทำบุญร่วมกับเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เหมือนกฐินเหมือนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับครับ
อ๋อเพื่อให้เราอาจจะแบบว่าโชคดีอะไรอย่างงี้มั่งมีสีสุขอะไรประมาณอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ มีโชคมีลาภเราถือว่าเราต่อยอดแล้วเราได้มีโชคมีลาภอะไรประมาณนี้ครับครับผม
อา อ๋อโอเคครับพี่
ครับ
ประสบแต่ความสุข ความเจริญ โรคร้ายภัยพิบัติ อันตรายทั้งหลาย อย่า ได้เกิดมี ขอผลบุญกุศลนี้ ส่งไปให้ถึง ซึ่งพระนิพพาน ทัพปัจจโยโหตุ